ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้รอย
ช่วงสูงวัยไอดอลวันนี้จะพาไปพบกับนักวิ่งเทรลวัยเกษียณ ที่ผ่านมรสุมชีวิตมากมาย จนเหมือนคนที่ตายไปแล้วและเกิดใหม่
จะโหดสักหน่อยครับ
มันไม่มีทางเรียบๆหรอครับลุง
ชีวิตใหม่กับการวิ่งเทรลจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดครับ ช่วงสำรับตำรับยายวันนี้ตามสองยายมากินเมนูจานเด็ดกันที่จังหวัดจันทบุรี กับเมนูผักพื้นบ้านที่แค่ได้ยินชื่อต้องหาแต่จะเป็นเมนูอะไรติดตามได้ในสำรับตำรับยายวันนี้ครับ
ทุกคนครับวันนี้เนี่ยต้องวอร์มกันเป็นพิเศษหน่อยนะ เพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะวิ่งเทรลครับ แล้วผมเนี่ยก็นัดกับคุณลุงวัยเกษียณที่เขาเป็นนักวิ่งเทรลที่แบบว่าแข็งแรงมาก ระยะทางขึ้นเขายายดา 6 กิโลเมตร แต่ชายผู้นี้ใช้เวลาพิชิตเพียง 53 นาทีเท่านั้นครับ คุณลุงท่านนี้ไม่ได้มีเหรียญรางวัลใดๆ จากการวิ่งเทรลเลยนะครับ
เที่ยวติดเหล้าติดบุหรี่ทุกอย่างครับ3 เดือนนี่ข้าวไม่เคยกินเลยครับนอนตื่นขึ้นมาต้องคลำหาก่อนเลยครับจนกระทั่งมาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ มันปวดแขนอยู่4-5 วัน ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นโรคหัวใจตอนแรกลูกก็พามาออกกำลังเดินขึ้นเขาเมื่อวัน2 โล 3 โลเงี้ยมานี้กลับเก่งกว่าลูก
แต่สิ่งที่เขาได้รับคือชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่ทำให้เขาอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
น้าเหวยยอดมนุษย์ค่ะ
ก็น้าเหวยผู้พลิกชีวิตครับจากคนติดเตียงมาเป็นคนที่แข็งแรง
อย่างที่เราคุยกันคือเทพแห่งเขายาดาครับ
เพราะคุณลุงเป็นไอดอลของพี่เลย เพราะว่าตั้งแต่รู้จักแกมาก็คือพยายามที่จะออกกำลังกายให้ได้เหมือนน้าเหวย
และเขาคนนี้คือลุงเหวยวัย 61 ปี นักวิ่งเทรลใจสู้ครับ วันนี้อากาศดีนะครับ
ครับอากาศดีครับ
คุณลุงครับที่ที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เขายดาครับ
เขายายดา
ครับ
ระยะทางที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปเขายายดาเนี่ยประมาณกี่กิโลได้ครับคุณลุง
ขึ้นไปถึงยอดก็6 โลครับ6 โล
6 โล
6 โล 3
โอ้โห คุณลุงครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะไหวหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าขาตึงแน่ๆเลยวันนี้ปกติคุณลุงมาวิ่งแบบนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับเกือบทุกวันครับประมาณ4 ปี 5 ปีครับ
4 ปี 5 ปี
ครับ
งั้นวันนี้ครับคุณลุงต้องช่วยผมนิดนึงนะ
ครับ
ผมขอวิ่งด้วยคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมหอบกลางทางคุณลุงหิ้วผมไปด้วยนะ
ครับผม <laughs>
โอเคไหมครับคุณลุง
โอเคครับ
จับมือก่อนจับมือก่อนโอเคสู้ไปด้วยกันนะ
ครับ
มาวิ่งกันนะ
ที่เขายายดาเป็นสถานที่วิ่งเทรลที่มีคนมาวิ่งตลอดเวลาเลยนะครับ และตลอดทางที่ผมวิ่งคู่กับคุณลุงขึ้นมา จะสังเกตเห็นว่าทุกคนที่มาวิ่งจะทักทายคุณลุงกันทุกคนเลยล่ะครับ ก็เพราะว่าคุณลุงเหวยเป็นคนแรกๆ ที่มาเริ่มวิ่งขึ้นเขายายดาก็ว่าได้ครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกสำหรับการวิ่งเทรลของผมด้วยสิครับ จะรอดหรือจะร่วงต้องดูกันไปนะครับ
ลุง ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย ทุกคนครับนี่ผ่านไปแค่กิโลเมตรแรกเท่านั้นแต่ว่า คุณลุงเหวยไปแล้วโอ้โหนี่61แล้วนะครับที่เราเห็นผมอายุเนี่ยยังไม่ถึง30เลย หอบแฮกๆแล้วครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยว เอากำลังใจเอาแรงใจช่วยผมด้วยนะฮะ ไปก่อนไปเร็ว คุณลุง ไหวไหมลุง
ไหวครับ
บายบายกล้องหน่อยแล้ว เฮ้ยสู้สู้สู้ คุณลุงครับวิ่งมาตั้งนานได้กิโลเดียวเอง นี่หอบแฮกๆแล้วนะ แล้วครั้งแรกที่ลุงมาวิ่งอ่ะลุงวิ่งได้แบบยาวเลย6
ไหน
กิโลเลยไหมครับ
ไม่ได้ครับแค่900 เมตรกว่า
อ๋อ900 เมตรเหรอนี่แสดงว่าผมมาครั้งแรกได้โลนึงนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วใช่ไหม
เก่งเลยครับ
<laughs> โอเคใจชื้นนิดนึงคุณลุงครับแล้วอย่างนี้คุณลุงฝึกยังไงอะจนแบบสามารถไปพิชิตยอดเขาข้างบนได้6 กิโล
ผมก็พยายามขึ้นทุกวันครับ ขึ้นจนพอวันที่สองก็ขึ้นไปได้กิโลครึ่ง
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ทุกวัน
คุณลุงใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่จะ ขึ้นไปข้างบนได้เลยครับ
เป็นเดือนหนึ่งนะครับ
อ๋อเป็นเดือนเหมือนกันใช่ไหม
พอไปหยุดช่วง3 โลอยู่นานครับ
ไปค้างอยู่ที่3 โลนานเหมือนกัน
ครับ ขึ้นลงอยู่แค่นั้น
แล้วตอนที่เราไปค้างที่3 โลลุงมีแบบถอดใจบ้างไหมครับว่าเฮ้ยไม่เอาละพอ3 โลก็3 โลกลับดีกว่า
ไม่ถอดครับ
ทำไมอ่ะ
คือว่า อยาก จะทำให้ชนะใจตัวเองอ่ะ ให้ชนะโรคภัยไข้เจ็บ
ครับแล้วลุงก็ทำได้เนาะ
เขายายดาไม่ได้มีแค่เส้นทางวิ่งขึ้นเขาเท่านั้นนะครับ แต่เส้นทางศึกษาธรรมชาติก็สวยไม่แพ้กันเลย ลุงเหวยเลยขออาสาเป็นไกด์พาไปชมน้ำตกเขายายดากันสักหน่อย แต่เส้นทางลงน้ำตกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ
ลุงพาผมไปไหนเนี่ย
ลงน้ำตกครับ
น้ำตกเหรอ
ครับ
น้ำตกเขายายดานะที่ลุงบอกกันนะ
ครับผม
ไปทางนี้เหรอครับ
อย่างนี้ครับ จะโหดสักหน่อยครับ
มันไม่มีทางเรียบๆเหรอครับลุง
ไม่มีครับ
แป๊บนึงลุงแป๊บนึง เดี๋ยวนะทางนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางที่ถ้าเกิดว่าคนมาจะพิชิตยอดเขายายดาต้องผ่านน้ำตกตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วทางนี้นี่ใครเป็นคนเจอครับว่าต้องลงมาทางคดเคี้ยวแบบนี้เลย
ผมครับ
ลุงเหวยเองเหรอ
ครับลงมาตามร่องน้ำอ่ะ
มาตามร่องน้ำ
คิดว่ามันต้องมีน้ำตกข้างล่าง
อ๋อลุงเหวยเห็นว่ามันมีร่องน้ำมาก่อน
ครับผม
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีน้ำตกแน่ๆ
ครับ
โอ้โหแล้วลุงก็ดุ่มลงมาอย่างนี้เหรอ
ครับ
คนเดียว
มากับพวกเหรอ3 คนครับ
โอ้โชคดีมากับเพื่อนนะ <laughs> แล้วมันต้องเดินไปอีกไกลไหมครับกว่าจะถึง
ตอนนี้ก็อีกเกือบกิโลครับ
เป็นโลเลยเหรอ
ครับ
โอ้ลุงเอ้ย <laughs> อ่ะไปลุงไหวผมก็ไหว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีโหนเชือกลง
คนเชือก
ครับ
นี่ผมเป็นทาซานมั้ยเนี่ย เอาไปลุงไป
โอเค
เออ
ลงมาเลยครับ
ลงมาเลยครับลุง
ครับผม
โอเค
ได้ป่ะ
ต้องได้แล้วแหละตอนเนี้ย
ไหวไหม
ลุงเอาไหวไหม
ผมจะตายเลยครับ
โอเคครับ และนี่คือลุย ไม่รู้เลย
มาเลยครับ
แน่ใจนะครับว่า นี่คือรายการผู้สูงอายุ โอ้โห สุดยอด โอ้ลุงเดินเก่งขนาดนี้นี่เมื่อก่อนลุงทำอาชีพอะไรครับ
เดิมทีก็ รับจ้างกรีดยางครับ
ทำจ้างกรีดยาง
ครับ
อ๋อก็เลยแข็งแรงมาจนถึงวันนี้
ครับผม
แล้วตอนนี้ยังกรีดอยู่ไหมครับลุง
ไม่กรีดเลยครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ครับ
กรีดไม่ไหวแต่มาเดินป่าเดินเทรลอย่างนี้ไหว
ไหวครับ ก็มือ ไม่ ทำงานน่ะ
มือมันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
จริงๆ แล้วลุงเหวยก็ประกอบอาชีพมาหลายอาชีพแล้วครับ ไม่ใช่แค่กรีดยางอย่างเดียว เมื่อก่อนเคยขับรถรับส่งนักเรียน และในปัจจุบันลุงเหวยก็ขายน้ำส้มคั้นบรรจุขวดอยู่ครับ แต่เหมือนว่าการวิ่งเทรลน่าจะเป็นอาชีพหลักไปแล้วล่ะครับ
ลุงครับนี่เราถึงครึ่งทางหรือยังอ่ะ
ถึงแล้วครับ
ครึ่งทางแล้วนะ
ครับ
โอ้ยแล้วอีกครึ่งทางคือต้องเดินขึ้นไปอีก
เดินขึ้นไปประมาณ300 เมตรครับ
ประมาณ300 เมตร
ครับ
ทุกคนครับ300 เมตรที่อยู่ในน้ำตกหรือว่าทางขึ้นเขาแบบนี้มันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะครับมันใช้เวลานานมากแล้วก็ตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกแล้วด้วย
ครับผม
เส้นทางธรรมชาติแบบนี้เนี่ยเราอาจจะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยไม่ทันเวลาก่อนที่จะฝนตกนะใครที่แบบชอบวิ่งสายวิ่งเทรลหรือว่าเดินป่านะพวกสายธรรมชาติเนี่ยผมเชื่อว่ามาที่นี่เขาเรียกว่าน้ำตกเขายายดา
น้ำตกเขายายดาครับ
ถูกใจแน่นอนครับเอาเป็นว่าแต่ว่าลุงฝนจะตกแล้วเราหนีฝนก่อนดีกว่าไหม ไปคุณลุงนำเลยครับไป
น่าเสียดายนะครับที่วันนี้เราไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของน้ำตกได้แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วล่ะครับเพราะตลอดเส้นทางถือว่าสวยมากๆนี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของการวิ่งเทรลการวิ่งเทรลไม่ได้เป็นการวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้นแต่การวิ่งเทรลคือการวิ่งเพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาตินั่นเองครับ
ก่อนที่คุณลุงจะมาเป็นนักวิ่งเทรลแบบนี้เมื่อก่อนชีวิตคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับ
เรียกว่าติดเหล้าติดบุหรี่ทุกอย่างครับติดหนักมากครับกินจนขนาด3 เดือนนี่ ข้าวไม่เคยกินเลยครับ นอนตื่นขึ้นมา ต้องคลำหาก่อนเลยครับ
อ๋อตื่นมาปุ๊บสติได้ปั๊บจับขวดเหล้าก่อนเลย
ครับผม
โหมันหนักขนาดนั้น
นะ
แล้วนอกจากเหล้ามีบุหรี่ด้วยเหรอฮะ
บุหรี่ด้วย
วันหนึ่งขนาดไหนครับลุง
ก็ประมาณ2 ซอง
2 ซอง
ครับ
ก็คือสูบทั้งวันเลยเหมือนกัน
สูบทั้งวันเลย
ตอนนั้นร่างกายเป็นยังไงบ้างครับคุณลุง
ก็ ร่างกายก็ทรุดโทรม จนกระทั่งมาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เส้นเลือดสมองแตก
โอ้ครับตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือเป็นอัมพฤกษ์
ครับ
เกิดจากเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
อาการเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
ก็การ มันซีกเนี่ยไปหมดเลย
ซีกไหนครับคุณลุง
ซีกขวา
ซีกขวาก็คือไม่มีความรู้สึกไปเลยครับ
ครับ
แล้วช่วงนั้นคุณลุงต้องนอนติดเตียงเลยไหมครับ
นอน ก็นอนอยู่พักหนึ่ง สักประมาณปี 2 ปีได้
ชาไปครึ่งซีกแล้วไปไหนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีแรงก็ยังไม่หยุดเหล้า
ฮะคือเครียดนี่
อ๋อ
ลูกก็เรียนทำอะไรไม่ได้
ครับ
ก็ยังกินต่ออีก
เออ
กินจนกระทั่ง กินทั้งสองคนเลยภรรยาด้วย
อืม
มาภรรยาเกิดเสียชีวิต
ครับ
เส้นเลือดแตกเหมือนกัน
อ๋อ
คาที่เลย
คุณลุงอ่ะเส้นเลือดในสมองแตกแต่เป็นอัมพฤกษ์
ครับ
แต่ภรรยาเส้นเลือดในสมองแตกปุ๊บเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลย
โอ้
ก็เลยนะมาเลิกได้ตอนนั้นเลย
แสดงว่าสติมันเกิดตอนนั้น
ครับ
ที่เราเห็นแบบคนที่เรารักเสียไปแล้ว
ครับ
จากไอ้เหล้านี่แหละใช่ไหม
นะ
แล้วคุณลุงยังไงต่อครับหลังจากที่ได้สติตรงนั้นแล้ว
มันก็ ช่วงนึง ก็ อยู่ก็หันมาขับรถรับนักเรียน รถตู้
อืม ครับ
อยู่นานเหมือนกันนะ
อืม
ขับไป เกิด มันปวดแขนอยู่4-5 วัน
อืม
ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นโรคหัวใจ
ครับ
ก็เลยไม่เคยไปเช็คนะ
อ่า
มาอยู่ๆก็น็อกไปเลย
อ๋อแสดงว่าตอนที่คุณลุงเป็นอัมพฤกษ์เสร็จแล้วอาการดีขึ้นกลับไปขับรถรับจ้างได้แต่ต่อจากนั้นเมื่อไม่นานต่อมารู้สึกวูบ
ครับ นะ
คุณหมอบอกว่าเป็น
โรคหัวใจ
โรคหัวใจอีก
นะ
อุตส่าห์หายจากอัมพฤกษ์มาแล้วนะ
ครับ
โดนโรคหัวใจเล่นเข้าไปอีก
ครับ
อาการตอนนั้นเป็นยังไงครับคุณลุงโรคหัวใจ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ
อืม
ก็ช่วงไม่ถึง20 นาทีนี่ ตัวเย็นตัวเหลืองหมดแล้ว
ฮะ
ไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้ว
ครับ
ไปนอนอยู่ห้องฉุกเฉิน พวกหลานๆมาถ่าย คลิปลง ไปโพสต์ลงเฟซกันนะ
เออ
ว่าลุงตายแล้ว
อ๋อแสดงว่าดูเหมือนไม่น่าจะรอดแล้ว
ครับ
ครับ หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมีการปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็มา ออกมาแล้วมันก็ยังทำอะไรไม่ไหวอ่ะ
อืม
เดินนิดหน่อยก็เหนื่อย
ครับ
เหนื่อยแน่นไปหมด
อืม
แล้วก็มาวิ่งรอบสระเนี่ย สระน้ำ
อ๋อ
มาลองเดินดู
ครับ
ลองเดิน วันหนึ่งรอบสองรอบ
อืม
ก็ไม่ไหว
ครับ
ก็ลองเรื่อยทุกวัน
อืม
จนกระทั่งขยับมาเดินขึ้นเขาบ้างอะไรบ้าง
อืม
ขึ้นมาแรกก็ไปได้900 เมตร
ครับ เห็นลุงเหวยวิ่งขึ้นวิ่งลงเขายายดาเนี่ยเห็นมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่มาซ้อมที่เขายายดาครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วทีนี้เราเห็นแล้วว่าเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงแทบทุกวันเลยไหมฮะ
ก็ทุกวันที่เรามาก็จะเห็นทุกวันเลยค่ะ
โอ้แกไม่เคยแบบว่าขี้เกียจเลยเนาะ
ค่ะขยันมากค่ะ
พี่คิดว่าถ้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเจอว่าเราเป็นเหมือนคุณลุงอย่างเงี้ยเมื่อก่อนหน้านั้นน่ะคิดว่าเราจะเอาชนะวิกฤตตรงนั้นได้เหมือนคุณลุงไหมฮะ
ต้องพยายามทำให้ได้เหมือนคุณลุงอะครับ ครับเพราะมีลุงเป็นแรงบันดาลใจอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเห็นคุณลุงแบบเนี้ยแข็งแรงเราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราอายุเท่าคุณลุงอ่ะเราอยากจะมีสุขภาพเหมือนคุณลุงไหมฮะ
อยากครับผม ใช่เพราะลุงแข็งแรงมาก
ครับ
วิ่งลงสองสามรอบไม่เหนื่อยเลย
เออ
ครับผม
โอ้โห สวยมากลุงนี่เราถึงแล้วเหรอ
ถึงเลยครับ
เย้
เห็นทะเลเลยครับ
โอ้โหทุกคนในที่สุดนี่ก็คือยอดเขายายดาเย้แป๊บนึง <laughs> อีกทีนึง โอ้ทุกคนพูดเลยนะวิวสวยมากแล้วก็คุ้มค่ามากกับ6 กิโลที่เราเดินทางกันมาเขาเรียกวิ่งเทรลใช่ไหมลุง คุณลุงครับและอย่างมาวิ่งเทรลเหนื่อยๆแบบนี้แล้วคุณลุงเองก็ยังเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยไม่กลัวครับ
ไม่กลัวครับ ผมอยากจะสู้ทำชนะ
ให้มันชนะ
นะ
แล้ววันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยครับ
คุณลุงยังไปพบคุณหมอยังไปตรวจเรื่องโรคหัวใจอยู่ไหมครับ
ก็ ช่วงแรกๆก็ อาทิตย์ละ2 ครั้ง
ครับ
มา เดือนละครั้ง มา6 เดือนครั้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ปีนึงนะครับยังไม่เคยไปเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้อาจจะปีละครั้งแล้วด้วยแสดงว่าคุณหมอบอกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
หัวใจเข้มแข็งแข็งแรงขึ้น
ครับ
จะไม่เข้มแข็งได้ไงครับขึ้นลงเขาทุกวันวันละ12 โล12 โลนี่แหละนักสู้ตัวจริงใครที่อยากจะ ฝึกวิ่งลองวิ่งหรืออยากที่จะหาเพื่อนมาวิ่งเทรลเนี่ยติดต่อลุงเหวยได้
ได้ครับ
เดี๋ยวลุงเหวยเป็นไกด์พาทัวร์เองครับ
สำรับตำรับยายวันนี้เราจะพามาชิมเมนูผักพื้นบ้านหากินยากกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้เราได้สองยายแม่ลูกสุดทะเลนที่จะมาโชว์ฝีมือการปรุงผักพื้นบ้านในแบบฉบับคุณยายกับเมนูที่มีชื่อว่า ต้มทะลึ่ง ก่อนอื่นเราก็ต้องขอตามคุณแม่หนูไปหาวัตถุดิบสำคัญกันซะก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บใบสันดานกันนะคะ
อะไรนะครับ ใบสันดาน ชื่อฟังดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่เลยนะครับ ว่าแต่ทำไมเขาถึงเรียกกันว่าใบสันดานล่ะครับคุณแม่
เขาเรียกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเขาคงแบบมี ไปหาที่เกาะอ่ะคือกิ่งไผ่มั่งต้นไม้ที่เขาขึ้นเป็นต้นยืนต้นอ่ะแล้วเขาก็ไปเกาะอยู่อะค่ะเขาก็เลยแบบเหมือนกับเปรียบเทียบว่าสันดานไม่ดีไปไม่มีต้นจะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเดินหากันก่อนนะคะ เจอแล้วจ้าเจอแล้วต้นใบสันดาน พุ่มมันจะต่ำไปหน่อยแต่เก็บง่ายดีแล้วก็ต้องเลือกเก็บอย่างนี้แก่เกินไปก็ไม่ได้ค่ะ เราจะเอาใบกลางเก่ากระฉลาดฉลาดเขาเรียกใบฉลาด
อะไรนะ ใบฉลาด เอ๊ะใบฉลาดมันคือใบแบบไหนล่ะครับ
อย่างอ่อนอย่างนี้เลย มันก็ไม่มีรสชาติมันยังไม่ออกเปรี้ยวมันยังไม่มีรสชาติไอ้อย่างนี้ก็แก่ไปมันแข็ง เราต้องเก็บอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ คนโบราณโบราณเขาก็สอนมาเนาะเราก็ดูแล้วเราเห็นแล้วเราก็จำว่าเนี่ยมันคล้ายๆตำลึงแต่มันไม่ใช่ตำลึงเนี่ยมันจะขึ้นคล้ายๆกันอย่างนี้แล้วก็ เลือกเอาใบที่ว่ากลางอ่อนกลางแก่ มาทำกับข้าวรสชาติมันก็จะกลมกล่อมแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย คือความเปรี้ยวของเขาจะกำลังดีกับที่เราทำกับข้าวเลยค่ะ
แม่อนงอายุ94
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรคะ
วันนี้จะมาทำเมนู ต้มทะลึ่งค่ะใช้ใบสันดานเป็นตัวนางเอกค่ะ วัตถุดิบมีใบสันดานแล้วก็มี ลูกปลาดอกข้าวแล้วก็มีส่วนผสมก็มีเกลือมีข้าวสารมีพริกไทยมีน้ำปลา แล้วมีตะไคร้ แล้วก็มีหัวข่ามีหอมแดง มีพริกโดค่ะ
ก่อนจะลงมือปรุง ผมก็แอบสงสัยนะครับทำไมถึงเรียกเมนูนี้ว่าต้มทะลึ่งครับคุณแม่
ก็เขาก็กินโบราณเขาก็กินทะลึ่งทะลึ่งไปงั้นไง
เบื่อเบื่อกับข้าว
<laughs>
แล้วก็เราก็เลยทำเมนูอะไรมีอะไรๆแล้วก็ใส่ลงไป
แก่เอื้อมไง
ต้มทะลึ่งเอาไว้กินแบบทะลึ่งทะลึ่งแก้เบื่ออาหาร จะกินเปล่าหรือกินคู่กับข้าวร้อนๆ คุณแม่บอกว่าแล้วแต่ถนัดเลยครับ ตอนนี้ผมชักเริ่มจะหิวแล้วล่ะครับ
ทำให้กลิ่นหอม หอมน่ากิน แล้วก็ปรุงรสชาติของปลา
พอเลยมั้งเป็นน้ำมันแล้วนะ
<laughs> ได้แล้วแม่ ใช้ได้แล้ว
ได้ยังอ่ะ
ได้ยัง <laughs> ยายถามว่าใส่ปลาได้ยัง
ฮะ
ช่างภาพยายถามว่าใส่ปลาได้ แต่ว่า ไม่ทันใจจริงๆนะ
พอน้ำเดือดก็ใส่ปลาดอกข้าวตามด้วยใบสันดานปรุงรสชาติเล็กน้อยต้มไปสักพักก็สุกพร้อมชิมแล้วครับ
ขาดน้ำปลาอีกนิดนึง
อย่าให้เค็มนะ เอาใส่
ยังขาด ไหนบอกก็ไม่ให้เค็มมาก พอ
ไม่ให้เค็มมาก รู้แล้วแต่ต้องให้ออกเค็มหน่อยรู้เปล่าถ้ามันจืดเกินไปนักมันจะไม่มีรสมีชาติ
ยายอยากกินเค็มรู้ไหมตอนเนี้ย
ไม่เค็มหรอกยายกินเค็มอ่ะ
เถียง เป่านานๆมือสั่น อร่อยยัง
มีนั่นไหม ผงชูรสอ่ะ
อ้าวคุณยายไงเรียกหาผงชูรสแล้วล่ะครับไม่ต้องใส่นะครับผมเชื่อในรสมือยายว่าต้องอร่อยแน่ๆครับ กลิ่นหอมชวนให้หิวใครมาจันทบุรีก็อย่าลืมมาชิมเมนูต้มทะลึ่งใบสันดานนะครับคุณแม่การันตีมาว่าเมนูนี้อร่อยเด็ดจริงๆส่วนผมขอตัวไปตักข้าวก่อนนะครับ
เมนูต้มทะลึ่งใบสันดานเสร็จแล้วจ้ามาลองชิมเลยจ้าเชิญจ้า
และทั้งหมดนี้คือลุยไม่รู้โรย Super Active ในวันนี้นะครับ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ Thai PBS หรือ Facebook และ YouTube ลุยไม่รู้โรยครับ วันนี้หมดเวลาของก้าวแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้รอย